เคยพลาดมาแล้วเนี่ยผ่านมาแล้วประสบการณ์อย่างนี้มีหลายบ่อย ด้วยตอนนี้ลืมไปก่อนค่ะจากพี่พวงนะคะน้องแนนขึ้นไลฟ์ไปเป็นกำลังใจน้องแนนได้นะคะทุกคน ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดขึ้นไลฟ์นะคะ รักปลายายนี่น้องแบงค์สวัสดีครับยามเช้านะคะน้องแมวกอดกอดกอดมานะคะทักทายใครไม่ทั่วถึงขอไปด้วยนะครับจากพี่อ้ายนะคะยี่สิบเก้าสวัสดีค่ะคุณยายน้อง เข้าพี่เมียไม่ทันนะไปหลังบ้านนะนะคุณยายน้องสวัสดีจ้าน้องวีสวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายน้องพี่พี่ยายน้องนะคะ พี่หมายก็ทักทายมาทุกกี้หัวใจบวกบวกทุกกี้หัวใจ mini heart มาให้ทุกกี้ก็จับเจาะอยู่นะคะ คุณยายน้องอีคิวน้องแป๊กสวัสดีครับกอดกอดมานะคะทุกกี้กี้หัวใจบวกบวกมานะคะสวัสดีคุณยายน้องจ๋าจากพี่หมายนะคะสวัสดียายน้องอีคิวจากพี่นางนะคะสวัสดีครับพี่ยายน้องจากปู่นะคะสวัสดีคุณตุ๊กกี้จากปู่นะคะแม่นม แม่นม หม่อมแม่ยายน้อง ไหว้กาแฟยิ้มสู้ๆจากพี่อ้ายนะคะขอบคุณขอบคุณห้าดวงตากับพี่สิบเก้า love นะคะ รออีกหนึ่ง love นะคะเดี๋ยวพี่จะลง <laughs> ได้สามสิบห้านาทีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแวะเวียนไปหลังบ้านไปดูคลิปเด้อทุกคน ไปส่องดูคลิปกันหลังบ้านได้เด้อ ยังไม่ได้ทักใครขอสวัสดีมัดรวมนะคะจากปู่ยุทธนะคะ ปู่ยุทธก็ทำเวลาอยู่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะปู่ยุทธก็จะ ยาวๆเนาะจะทำเวลายาวๆนะ ตั้งไว้กลางคืนเนาะ ป้านัทสวัสดีค่ะป้านัทป้าแจป้านัทหลุดเหรอ สวัสดีค่ะ love สามสิบมาแล้วมาแล้ว love สามสิบได้แล้วสองบาท สวัสดีป้านัทจากปู่ยุทธนะคะสวัสดีจ้าป้านัทจากยายน้องนะคะ สวัสดีป้านัทนะคะสวัสดีชายใหญ่จากยายน้องนะคะปู่เดินทางสวัสดีจาก ยายน้องนะคะ น้องจ่าย น้องจ่ายสี่สามสอง บาทไว้แบบนี้ สี่สามสอง ของพี่ไงมสามเก้า สี่สามสองมสามเก้านะคะมสามเก้า หลงจ่ายกี่เดือนแล้วน้องแมวกี่เดือนแล้ว นานยังนานยัง ถ้ามสามเก้า ถ้ายังไม่ถึงหกเดือนน่ะ ถ้ายังไม่ถึงหกเดือนหยุดได้นะคะหยุดได้นะ แต่ถ้าถึงหกเดือนแล้วหกเดือนขึ้นไปแล้วนะไม่ได้นะคะ อันนี้ข้อมูลยังไม่แน่นเนาะไปไปไปหาดูนะคะไป search หาดูนะ ตอนนั้นที่เนี่ย พอเราหลงเข้าไปเนาะพอเราหลงเข้าไปมันก็จะ อ่า พอพอเราอายุครบแล้วมันจะได้มันจะได้น้อยนะคะ อย่างพี่นี่ทำงานมานานเนาะทำงานมานาน แต่พี่ขาดขาดอยู่สิบปีนะสิบสองปีที่พี่ไม่ได้ส่งเนาะ แต่พี่ก็มาส่งต่อนะมาส่งต่อจนถึงทุกวันนี้แหละมสามเก้าก็เอาไว้รักษาตัวนะเพราะว่าพี่ ต้องหาหมอโน่นนี่นั่นนะก็เลยเอาไว้ก่อน จริงๆนะก็อยากจะเกษียณนะคะ อยากจะเกษียณนะ แต่เอาไว้แต่มสามเก้าก็จะรักษาได้เป็นบางโรคนะบางโรคก็อาจจะไม่ได้ประมาณนี้เนาะ สวัสดีพี่วีสวัสดีนะคะ เกือบไม่ได้อ่านของน้องแมวนะคะ ข้อความสำคัญนะคะ ยังไม่ทักทายขอโทษนะคะ น้องแมวก็อยู่มสามเก้านะคะ อยู่นานหรือยังอยู่นานหรือยัง สวัสดีทุกบ้านนะคะ จากป้านัทนะคะ สวัสดีป้านัทจากปู่ยุทธนะคะ สวัสดีน้องพจนีจ๋าจาก ยายน้องนะคะป้านัทคะจากน้องแมวนะคะ ขอมัดรวมก่อนนะคะเพื่อนๆจากยายน้องนะคะ ป้านัทน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ พี่นางกอดกอดมา ยังดีที่ถ่ายคลิปไว้ช็อต ทำช็อตและตัดต่อคลิปพี่เมีย ไม่รู้จะผ่านไหมจากพี่อ้ายนะคะ พี่อ้ายปล่อยวันไหนวันนี้เหรอ พี่ดาวเรืองน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ จำมาตราไม่ได้ค่ะ นานแล้ว อ๋อนานแล้วก็ถ้าจ่ายแค่นี้ก็มสามเก้านะคะมสามเก้า จ่ายแค่นี้มสามเก้านะมสามเก้า อ่า ซึ่งมสามเก้า ได้น้อยได้น้อยกว่าคนที่เขาจ่ายมสี่สิบนะคะมสี่สิบได้เยอะกว่านะ กรณีที่เสียชีวิตนะกรณีที่เสียชีวิตนี่ก็มสี่สิบได้เยอะกว่านะคะ แล้วอย่างเรานอนรักษาตัวนี่มสามสิบเก้าได้แค่แปดสิบบาทนะคะ ต่อวันนะ ได้แปดสิบบาทต่อวัน แต่ว่า อ่า อ่าถ้ามถ้ามถ้ามสี่สิบเนี่ย ได้เยอะกว่านะคะมสี่สิบได้